สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องอีแต๋นอินเตอร์โดยหนุ่มนายชายทุ่งนะครับ วันนี้มาดูทีมงานรถเกี่ยวทุนน้อยของพี่สมบัตินะครับ เอามาช่วยหนุ่มแบงค์นะครับ หนุ่มแบงค์อยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ก็ถือว่าพริ้วใช้ได้นะครับผม ตัวนี้เครื่อง 6HK ครับ ส่วนฝั่งนี้ฮีโน่ JO ครับผม ไอ้หนุ่มสายเนิบครับ วันนี้เจ้าดำอินเตอร์คันนี้เพิ่งได้ออกงานนะครับ งานไม่ค่อยเยอะก็เลย เอาเจ้าอีแต๋นอินเตอร์ออกนะครับ เช็คลมยางเรียบร้อยครับ เหลือสองบิ้งนะครับ 40 ไร่ ช่วยกันครับ คันนี้น้าขับครับ คันนี้หลานครับผม สายเนิบครับ สายเนิบ ดินแข็งนะครับ ดินแข็งมาก ไม่ได้เกี่ยวเร็วนะครับผม ข้าวไหลดีมากเลยครับ ข้าวสวยครับ อันนี้ได้หนึ่งอุ้มแล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณ2 ตัน 4ครับผม เดี๋ยวรอใส่เพิ่มนะครับ ดินแข็งโป๊กนะครับ 10 HP เลี้ยวเนี่ยต้องระวังนะครับผม ต้องฟังเสียงรถว่า มันโหลดมันนั่นไหมครับ คันนี้เครื่องใหญ่นะครับ เสียงนิ่มเลยนะครับผม ข้าวต้นไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่า ฝนมาเยอะใส่ปุ๋ยไม่ได้ครับ เป็นข้าวตั้งๆ สำหรับคนที่มีใจรักรถเกี่ยวนะครับ เห็นภาพแบบนี้ก็จะมีความสุขนะครับ เหมือนกับเราเป็นเด็ก เด็กน้อยก็ชอบแมคโครชอบรถเกรดอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกผู้ชายที่ชอบมันก็เหมือนหุ่นยนต์นะครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์อย่างว่าแหละครับ คล่องใช้ได้เลยนะครับคันนี้ สีไม่สวยนะครับ แต่คุณภาพ แต่ว่าเสร็จฤดูพี่สมบัติว่าจะทำสีใหม่นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนเลสบางชิ้น รถ ฝน กลางวันก็มีร้อนนิดนึงนะครับ แต่ตกเย็นนี่อากาศหนาวครับ เป็นฤดูกาลแห่งความคลาสสิกของชาวนานะครับผม ของชาวรถเกี่ยวนี่ ถ้าบรรยากาศจอดนอนทุ่งนะครับ มันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่สัมผัสได้เพราะชาวรถเกี่ยวนะครับ นี่โชเฟอร์บิ๊กเอ็ม เอากี่ตันครับวันนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ